สวัสดีก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีบ้านเคลื่อนที่รุ่นใหม่นะครับของสยามแคมเปอร์เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมภายในกันนะครับว่าจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับไปกันเลย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมโมเดลรถบ้านคันใหม่นะครับกับพี่เบิร์ดสยามแคมเปอร์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราลากรถบ้านนะฮะคันทหารเป็นโมเดลใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมด้วยกันและพร้อมกันครั้งแรก ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามีบ้านเคลื่อนที่รุ่นใหม่นะครับของสยามแคมเปอร์เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมภายในกันนะครับว่า จะจัดเต็มขนาดไหนนะครับไปกันเลยนี่จะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับอ่าล้อก็จะไม่ขยับแล้วนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กไฟมีที่เก็บกุญแจนะครับอ่า เรามาดูข้างในนะครับ ไปกันเลย โอ้ ข้างหน้านี้นะฮะจะมีอ่างล้างหน้าโอ้โหน้ำน้ำแรงมาก อืมเนี่ย ล้างได้จริงด้วย สุดยอดมากแล้วก็นี่ระบบเก็บน้ำนะครับคันนี้นะฮะระบบเก็บน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในนี้ ปั๊มน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันต่อนะครับ เปิดไปเลยโอ้โห หรูมาก ทุกคนดูสิ นี่ชักโครกแบบเหยียบ นี่นะฮะระบบน้ำนะครับหล่อเข้าไปตรงนี้แล้วจะมีตัวซีลกันกลิ่นนะฮะเดี๋ยวตัวนี้ดู โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรแรงอันนี้ก็อาบน้ำแล้วแต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดนะมันแรงมากเดี๋ยวจะเปียกกันนะฮะ นี่นะฮะระบบ ใช้เท้าได้ครับนี่นะตัวน้ำระบายออกนะครับข้างใต้ท้องเรามีระบบเก็บน้ำเป็นร้อยลิตรเลยนะครับข้างล่างเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวปิดห้องน้ำก่อน อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับหรือว่าวางของอุปกรณ์ได้นะฮะ ต่างๆนะครับอันนี้ออกแบบตามความต้องการแต่ละคนนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นนี่เลยระบบ โซลาร์เซลล์นะฮะพร้อมแบตเตอรี่นะฮะตู้นี้ดู ขนาดใหญ่เลยบอกเลยว่าโคตรสุดยอดระบบอย่างดีนะฮะพี่เบิร์ตต่อเองนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าโอ้โหกว้างขวางมาก กว้างขวางมากสามารถที่จะแขวนอะไรได้เยอะแยะไม่หมดนะฮะโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นนี่เลย ตู้เย็นนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ลบได้ถึงยี่สิบองศาพี่เนาะยี่สิบองศานะครับแล้วก็มีไมโครเวฟนะครับสามารถที่จะ
ใช่ใช่
built-in ตามความต้องการของทุกคนได้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูใต้เตียงกันดีกว่า สามจุดห้า ฟุตผมเข้าไปแอบนอนได้อ่ะ เนี่ยโอ้โห สามารถที่จะวางของแล้วก็เก็บของสัมภาระได้ หรือว่าถ้าเกิดอยู่กันประมาณ สี่ห้า คนพ่อแม่ลูกนะครับ ข้างบนสองข้างล่างสามได้เลยนะสามได้เลยสามารถนอนสามได้เลย เยอะมากข้างบนนี่นอนนี่ โอ้โห ที่นอนนิ่มมากเลย สุดยอดเลยนี่เอาถ้าเกิดว่าจองรถกับสยามแคมเปอร์นะมีแถมที่นอนให้ฟรีนะครับ มูลค่าโอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรีโมททีวีนี่เลย เปิดทีวีปั๊บก็ให้ YouTube นะครับของเพจไปกับบ้านนะก็กดติดตามได้นะครับ แล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็พวกแอร์เนี่ยบอกเลยเย็นมากนะครับ เปิดไว้ที่ ยี่สิบสามองศานี่แทบจะนั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันเย็นมากเลยนะครับ ถ้าเกิดนอนประมาณนี้นะฮะ มาวันนี้นอนดู โอ้โหเย็นมากเลยแบบสบายมากเลยนะ บอกโคตรฟิน คันนี้ก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่คุณต้องการนะ สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นองค์พระ องค์พระนะครับ โอ้ สุดยอดเลยทุกคนดูสิ สามารถเปิดได้ด้วยอ่าเปิดได้ไม่พอนะครับ กลัว ถ้าเกิดใครกลัวอะไรเข้านะ นี่ โอ้โห ดูสิ นี่ สามารถ มีหมดเลย แต่ข้างหลังนี่ลูกค้านะ ลูกค้าขอว่าเป็นบานตายนะครับ จะไม่มีการเปิด เปิดเข้าไป เปิดออกนะครับ ก็ประมาณนี้ โอ้โห ระบบ safety safety ไฟเบรกเกอร์นะ ก็โอเค สวยงามนะครับ สุดยอดมากเลย โอเค คนไหนสนใจนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สยามแคมเปอร์ รับดูแลเกี่ยวกับงานต่างๆที่ทุกคนใช้นะครับ สามารถที่จะออกแบบตามความต้องการของทุกคนได้ โอเค สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ฝากติดตามด้วยครับ
It's gonna make me. It's gonna make me. It's gonna make me.